ขยายผลลีลาเมืองเริ่มออกจากโควิด สิบเก้า สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันนี้ป้าฟองฟองสนานจามนจันทร์โหนสมัครเล่นโหนต่องแต่งก็โผล่เสียงมาพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมในช่วงปีใหม่เป็นตอนเริ่มแรกเลยเชียวโดยบันทึกเทปวันนี้วันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขอให้พวกท่านสุขกายและใจรวมกันถึงแม้จะทุกข์กายแต่ใจเราเป็นสุขเราก็เข้าใจได้อย่างที่มี หนังจีนบอกอะ หนังสือจีนบอกคิดตกเป็นอรหันต์เลยทีเดียวนะคะแต่ว่าบางทีมันก็ปลดยากนะทุกเนี่ยวันนี้ป้าฟองจะมาเริ่ม YouTube ของพวกเราตอนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำมาจากบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้แหละวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการขยายผลจากการทำนายดวงชะตาเมืองที่ป้าฟองบอกมาตลอดเป็นระยะเวลาสามตอนของพวกเราเห็นไหมคะกลับไปย้อนดูได้ เริ่มกันเอ่อตั้งแต่ปลายปีแล้วก็ทำให้จบก่อนสิ้นปีเลยทีเดียวเป็นการขยายผลนะคะเรามาว่ากันเลย สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่านที่ช่วยเป็นแฟน YouTube อีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอให้มีความสุขตลอดปีใหม่สุขกายและใจรวมกัน ย้อนกลับไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะที่โลกมวลมนุษยชาติวิทยาศาสตร์การแพทย์ และบุคลากรทางการแพทย์กำลังต่อสู้กับโควิด สิบเก้า จ้าละวันมืดมนอนธการปั่นป่วนไปหมดในระดับที่ตั้งแต่เกิดมาป้าฟองก็พบครั้งเดียวเพราะว่ามฤตยูจรไปที่ไหนเนี่ยนะคะเอ่อจะมีผลประมาณหนึ่งครั้งในชีวิตคนป้าฟองก็หกสิบกว่าแล้วก็เลยเจอมฤตยูจรรอบนี้เกี่ยวกับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ของโลกเนี่ยหนักมากเพราะว่ามฤตยูจรอยู่เมษฮะเอ่อก็มีผลกับทุกคนนั่นแหละรวมทั้งป้าฟองและป้าฟองคิดว่าคงจะเจอมันครั้งเดียวนี่แหละตอนเป็นเด็กก็เคยฉีดวัคซีนเอ่อปลูกฝีอะไรอย่างเนี้ยแต่ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนี้นะคะถือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยร้ายแรงมากอีกหน่อยมฤตยูก็จะจากไปแล้วเดี๋ยวป้าฟองก็จะออกคำทำนายมาให้ในปีนี้แหละ มฤตยูจรทับลัคนาโลกและเมืองผลคือชีวิตคนเนี่ย เจอแต่ละเรื่องในเพียงครั้งเดียวรอบเจ็ดปีก็หนักรอบนี้แหละ ตั้งแต่มีนา สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมาจนถึงกลางกรกฎาคมหกห้าคงจะเป็นรอบนี้แหละ หลังจากที่เจอมาแล้วปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อดูปูมเกณฑ์โหรอย่างเคร่งเครียด และปรึกษากับโหรพินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเพื่อความรอบคอบแล้ว ครั้นเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้ำ วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ป้าฟองก็เขียนทำนายเปรี้ยงออกไป ในบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ สามร้อยสิบเก้า ว่า จุดเปลี่ยนของสถานการณ์สำคัญคือการจะได้วัคซีนป้องกันโรคนี้ คือประมาณ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่บอกเกณฑ์ละ เดี๋ยวจะรำคาญกันคนที่ไม่ได้เรียนโหรนะคะ คำทำนายนี้สวนกระแสที่เป็นอยู่ในขณะนั้นทั้งหมดอย่างสิ้นเชิง absolutely เลยล่ะ สิ้นเชิงนะคะ เพราะผู้ที่เกี่ยวข้องส่วนใหญ่ทั้งโลกเห็นว่าการจะพัฒนาวัคซีนแต่ละตัวนั้นจะใช้เวลาประมาณ สิบ ปี จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้เวลาประมาณ สิบ เดือนพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า และโลกคงจะอยู่กับโรคนี้ไปอีกหลายปี แม้หลายคนจะมองป้าฟองเป็นตัวตลก คนทำนายก็กดดันห่อเหี่ยว ขนาดลูกสาวคนเดียวพราวฟองจามรจันทร์ถึงกับเอ่ยปากว่าคุณแม่ชอบชอบสวนกระแส แต่ไม่ว่าจะพิจารณามุมไหนเกณฑ์โหรมันฟ้องชัดเจนว่าต้องเป็นเช่นนั้น และแล้วในที่สุดคำทำนายก็เริ่มส่อแววพัฒนาเป็นจริงอย่างช้าๆ เห็นไหมคะ เราไปเร่งองศาดาวไม่ได้ มันต้องมีลีลา มีการพัฒนาของดวงดาว จรที่มาทำกับดวงโลกดวงเมืองนะคะ คำทำนายส่อแววพัฒนาเป็นจริงช้าๆ เริ่มตั้งแต่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัคซีนสปุตนิก ห้า ของรัสเซียสร้างภูมิคุ้มกัน ประกาศตูมออกมานี่ก็ฮือรอบหนึ่งแล้ว เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จีนเริ่มเผยโฉมวัคซีนชิโนวัคไบโอเทคบวกชิโนฟาร์ม พระจากที่ป้าฟองกับโหรพินโยคำนวณไว้สิบกว่าวัน เออ นี่ นี่ชวนคุณหมอทั้งหลายอ่ะ วิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้งหลายเรียนโหรกันนะคะ บางทีได้รู้แนวโน้มก่อนน่ะ เออ หลังจากนั้นสถานการณ์วัคซีนก็พัฒนาสู่จุดเปลี่ยนสำคัญของโลก เมื่อ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม คือวัคซีนของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคปรากฏโฉม ตามด้วยล่าสุดที่จะได้วัคซีนที่ไทยจองไว้ ยี่สิบหก ล้านโดส เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เอง เพราะว่าอังกฤษรับรองวัคซีนตัวนี้ของออกฟอร์ด แอสตราเซเนกา ที่ไทย จองซื้อไป ยี่สิบหก ล้านโดสในราคาต้นทุน จัดเก็บขนส่งสะดวกสบาย และบริษัทสยามไบโอไซน์บริษัทที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงตั้งไว้ให้พวกเราตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สามารถผลิตได้ในราคาที่ถูกลงด้วย เออ เห็นไหมคะ ราชวงศ์จักรี ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เราเราก็จะทรงมีญาณล่วงหน้า ว่าเราอาจจะเดือดร้อน ต้องผลิตวัคซีนเอง ทรงตั้งบริษัทสยามไบโอไซน์ไว้ให้พวกเราตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขนลุกซู่เลย จะมีใครที่เตรียมทุกอย่างไว้ให้พวกเราเหมือนราชวงศ์จักรีค่ะ ทุกสุข สมาชิกราชวงศ์ทุกพระองค์ เตรียมทุกอย่างไว้ให้คนไทยท่านผู้ฟัง แต่ว่าการเตรียมแบบนี้มันไม่กดปุ๊บติดปั๊บ นานๆจะเห็นคุณงามความดี พอเห็นแล้วคนก็ลืม คนก็มาก้าวล่วงคนก็มาดูหมิ่นเหยียดหยาม สมาชิกราชวงศ์จักรีจนเริ่มคิดในส่วนดีๆ พูดง่ายๆ ภาษาอีสานก็คือลืมชาติ แล้วก็อกตัญญู ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เตรียมบริษัทนี้ไว้ให้พวกเราตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ใครจะนึกใครจะคิด ใครจะคาดใครจะฝัน แต่ข่าวดีนี้ ที่เอ่อเรามีแนวโน้มจะได้วัคซีนนะคะ ข่าวดีนี้ก็มาท่ามกลางข่าวร้าย เออ เห็นไหม ไม่มีดวงโลกดวงเมืองหรือดวงใครที่ดีหมดร้ายหมด ดีมีร้ายร้ายมีดี ทำนายดีหมดเนี่ยเขาเรียกว่าบ้า ทำนายร้ายหมดเขาเรียกว่าบอ มันเป็นไปซะอย่างเนี้ย ดีต้องบอกดีร้ายต้องบอกร้าย ข่าวดีก็มาท่ามกลางข่าวร้ายคือบ้านเราเจอเข้ากับปรากฏการณ์ท่าขี้เหล็กเอฟเฟกต์ เออ บ่อนนี่แหละมาจากเพื่อนบ้าน การระบาดระลอกใหม่จากตลาดกุ้งกลางเอฟเฟกต์ บ่อนการพนันภาคตะวันออกตอนนี้แดงเถือกทั้งภาคอ่ะ กระทบทุกกันไปหมด ต้องใช้ชีวิตช่วงส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ อย่างระมัดระวัง ถ้าพอจะสร้างความหวังให้บ้าง ป้าฟองก็ขอทำนายลีลาของดาวกับการค่อยๆเริ่มจะออกจากทุกข์เพราะโควิด สิบเก้า ของเมืองและโลกรอบนี้ เป็นการขยายผลจากที่ทำนายมาแล้วเป็นระยะระยะ รวมทั้งจากที่ได้ทำนายเค้าโครงเมือง ดวงเมืองโดยภาพรวมตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สามารถย้อนกลับไปอ่านได้ในแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ สามร้อยห้าสิบสี่ สามร้อยห้าสิบห้า และ สามร้อยห้าสิบหก แล้วก็ยังมีลงเสียงใน YouTube ด้วยคุณหนุ่ยลงไว้ให้แล้วนะคะ ลีลาออกจากทุกข์มันจะเป็นยังไง เออ ข้อหนึ่ง จุดกอดูนะคะ คุณหนุ่ยเอามาโชว์ไว้ในภาพค่ะ กอไก่ของพวกเราวงกลมไว้ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อพระอังคารกาลกินีจร เลขสามไทยนะคะ นั่นแหละ ดาวประจำชีพเมืองแหละกำลังเป็นกาลกินีจร เอ่อ ก็เลยก่อกวนกันหนักในเมืองแถมด้วย เอ่อ คนในเมือง แล้วก็พากันไปหาเรื่องกันเองก็มี เช่น ไปเข้าบ่อนการพนัน เอ่อ เอ่อ ไปเอาแรงงานที่ติดโควิดเข้ามาบ้านเราเห็นไหม ไม่ต้องไปดูที่ไหนต้องโทษเมืองคนในเมืองเองบางคนน่ะที่ชั่วร้าย เป็นกาลกินีค่ะ เป็นตัวซวยของเมืองนี่แหละ ก่อเหตุให้พวกเราเดือดร้อน พระอังคารกาลกินีจร เลขสามไทยนะคะ ย้ายจากมีน เข้าไปเดินในราศีเมษ ค่อยๆยุติการรับแสงจากพระเสาร์จร ป้าฟองใช้คำว่าค่อยๆนะคะ พระเสาร์จรคือเลขเจ็ดฝรั่ง เอ่อ อังคารจรเนี่ยคือเลขสามฝรั่งอะ ป้าฟองบอกเลขสามไทยหรือเปล่า เป็นเลขสามฝรั่งนะคะ เอ่อ เป็นอังคารกาลกินีจร ส่วนพระเสาร์จรเนี่ยตัวร้ายเนี่ย เลขเจ็ดไทย เอ้ย เลขเจ็ดฝรั่ง ที่อยู่ที่มังกรส่งกระแสถึงอังคารแล้วตอนนี้อังคารจากไปแล้ว ไม่รับแสงจาก ค่อยๆไม่รับแสงจากพระเสาร์จรตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คู่นี้เป็นคู่ทนทุกข์ทรมานจากการเจ็บไข้ บางทีมันทนทุกข์อ่ะ เช่น คู่นี้เกิดอุบัติเหตุโครมกลายเป็นคนพิการไปเลยทนทุกข์ตลอดชีวิต เป็นคู่ทนทุกข์ทรมาน บางคนบอกเป็นคู่ติดคุก ถูกจำกัดเสรีภาพอ่ะ บางคนบอกอะไรก็ไม่รู้มันหลายทุกข์ ป้าฟองบอกว่ามันเป็นโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจ เออ ยุติแล้วก็พระอังคารจร กาลกินีจรเลขสามฝรั่งเนี่ยก็หยุดการตรึงกับพระราหูในดวงเมือง ที่เป็นคู่ธาตุลมก็ทำให้หายใจลำบากไง เออ หายใจไม่ออก จับนอนคว่ำกันอ่ะ ใครที่เป็นโควิดอ่ะ แล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจ ต่อท่อออกมาช่วยหายใจ แล้วก็ให้หลับกึ่งหลับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นทนทุกข์ทรมานจากการเสียบท่อ คนที่ไม่เคยเสียบไม่โดนหรอกเป็นยังไงป้าฟองโดนแวบหนึ่ง ตอนเขาถอดท่อฟื้นขึ้นมาหมอปลุกแล้วก็ถอดปุ๊บออกมา อ้าว เฮือก หนึ่ง เออ แค่นั้นก็รู้ว่ามันทนทุกข์ทรมาน สำคัญคือยุติการช่วยพระราหูจรบีบเมืองในทางลัคนาราศี คือลัคนาอยู่เมษไง เนี่ยอยู่ตรงกลางป้าฟองทำ ทำ ทำ เออเขียนเอาขึ้นภาพให้ ราหูจรเลขฝรั่งเลขแปดเนี่ยบีบเข้า อังคารจร เอ่อ เลขสามฝรั่งบีบเข้าอีก ช่วยกันบีบลัคนาเมืองแบนแต๊แต่ ตามลูกศรชี้นะคะ มันช่วยกันบีบหยุดบีบในทางราศี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยไอ้ตัวเนี้ยมันล่อพวกเรามาตั้งแต่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำได้ใช่ไหมคะ แต่ข่าวร้ายยังมีคือ พระอังคารกับ พระพระอังคารกาลกินีจรกับราหูจรเนี่ยยังช่วยกันบีบเมืองในทางลัคนา เอ้ยในทางเอ่อลัคบีบลัคนาเมืองในทางองศาดาว คือดวงเมืองของพวกเราเนี่ยลัคนาสถิตที่เมษประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา บางทีผูกก็เป็น ยี่สิบสาม องศา พระราหูยังบีบอยู่อังคารหยุดบีบในทางราศีแล้วแต่บีบในทางองศาดาวอยู่ ต้องรอพระอังคารเนี่ยลึกเข้ามาในราศีเมษ จนถึง ยี่สิบห้า องศานั่นแหละ ถึงจะหยุดบีบเมืองในทางองศาเป็นช็อตที่สอง ผลจากข้อแรกที่พระอังคาร หยุดบีบเมืองในทางราศีแต่ยังบีบในทางองศาดาวอยู่ก็คือเราคงจะได้เห็นการขึ้นขึ้นลงลงของตัวเลขผู้ติดเชื้อ การตามไล่ตะครุบตัว พวกท้าทายฝ่าฝืนมาตรการต่างๆ การหามาตรการมารับมืออลวนต่อไป แต่น่าจะเป็นแบบพัฒนาการที่ดีป้าฟองดูตัวเลขวันที่ลงเสียงเนี่ย วันที่ลงเสียงคือวันที่สามเอาไปไหนแล้วล่ะของป้า วันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบ สี่นะคะ ดูตัวเลขหมอทวีสินวิษณุโยธิน โฆษกโฆษกเสียงดีไม่มีคะแนนหรอกมั้งถ้าลงเลือกตั้งอ่ะ แล้วสุดหล่อแถลงออกมาค่ะ ติดเชื้อรายใหม่สามราย สามร้อยสิบห้าคน เป็นในประเทศ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงงานต่างด้าว ยี่สิบ พบใน state quarantine ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ตัวเลขสะสมของพวกเราติดเชื้อ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสี่ หายไปแล้ว สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด อยู่โรงพยาบาล สามพันสองร้อยเเก้าสิบสาม แล้วก็ตาย หกสิบสี่ หกสิบสี่ นะคะ เรา เราอยู่ลำดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ของโลก วันนี้มีข่าวโรงพยาบาลทหารเรือกองทัพเรือค่ะ เปิดโรงพยาบาลสนามรอละ ลงเตรียมโรงพยาบาลรอแล้ว โดยเฉพาะภาคตะวันออก กรุงเทพก็มีด้วยเห็นไหม ของพวกเราเนี่ย โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ โรงพยาบาลศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ย เอ่อ ตอนนี้ได้ทราบข่าวว่ายังไม่มีผู้ป่วยโควิดเข้าไปแม้แต่คนเดียว ยังใช้สถานการณ์ปกติรับมือได้ แต่ถ้าจำเป็นเขาพร้อมที่จะเปิดโรงพยาบาลให้ สามร้อย กว่าเตียงอ่ะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ใจเย็นๆ รักษาตัวเองให้รอดนะคะ สรุปข้อหนึ่งคือตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป เราจะได้เห็นการขึ้นขึ้นลงลงของตัวเลขผู้ติดเชื้อ การไล่ตะครุบตามพวกท้าทายฝ่าฝืนมาตรการต่างๆ ให้อลวนอลเวงต่อไป แต่น่าจะค่อยๆเป็นพัฒนาการในทางที่ดี ป้าฟองช่วยใช้คำว่าค่อยๆตลอด สอง ดูจุดขอ พระอังคารกาลกินีจรที่ราศีเมษยุติการบีบ ลัคนาเมืองในทางองศาดาวเป็นจุดที่สอง นะคะ เริ่มวันที่สิบประมาณวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป คำอธิบายคือพระอังคารกาลกินีจรเดินอยู่ในราศีเมษประมาณ ยี่สิบห้า องศา เลยล้ำจุดที่ลัคนาเมืองที่ราศีเมษตั้งอยู่ คือ คือ คือประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศา นะคะ นี่ก็ถือว่าเลยล้ำไปคาดว่าสิ่งดีข่าวดีจะเริ่มไหลมาและข้อ สาม ดูจุดคอ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ซึ่งเป็นวันที่ป้าฟองเรียกร้องนักหนา ขอให้คนไทยช่วยกันพาเมืองฟันฝ่าจาก สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาถึงวันนี้ให้ได้ คำอธิบายทางโหร คือ พระอังคารกาลกินีจรจะย้ายจากราศีเมษเข้าไปเดินในราศีพฤษภ เริ่ม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น สามจุดหนึ่ง พระอังคารกาลกินีจรเข้าไปเดินในราศีพฤษภได้มาตรฐานปรเกษตร แปลว่าอ่อนไม่มั่นคง จึงหมดพิษร้ายจากความซวย เริ่มหมดพิษร้ายจากความซวยหรือกาลกินีอ่อนแอ ความซวยอ่อนแอลง เออ กาลกินีถ้าเป็นอุด ถ้าเป็น เกษตรนี่แรงนักล่ะ ทางใครบอกว่าดีป้าฟองบอกว่าไม่อ่ะยิ่งแรง ขึ้นขึ้นลงลงดีแล้วร้ายร้ายแล้วดีหนัก สู้กาลกินีอ่อนแรงไม่ได้ สู้กาลกาลกินีเป็นนิดเป็นประไม่ได้สู้กาลณีอริมรณวินาศไม่ได้ สามจุดสอง พระอังคารกาลกินีจรดาวประจำชีพเมืองเข้าไปเดินในราศีพฤษภนอกจากได้มาตรฐานอ่อนคือปรเกษตรแล้วยังได้มาตรฐานราชาโชคหรือโชคของหรือจากพระราชา จึงนอกจากไทยจะเริ่มได้วัคซีนที่สั่งมาจากต่างประเทศประมาณกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างที่คุณ อนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขและศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณพากันบอกว่าเราจะได้วัคซีนเร็วขึ้นจากเดิมที่คาดว่าจะได้กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วจะมาก่อนนะคะคือกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นล็อตพิเศษ กุมภาพันธ์ถึงเอ่อเริ่มกุมภาพันธ์ปลายกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยล็อตพิเศษสองล้านโดส เราเราสั่งไว้เดิมยี่สิบหกล้านโดสแล้วสั่งใหม่อีกยี่สิบหกล้านโดสเป็นห้าสิบสองล้านโดสแต่ล็อตพิเศษเนี่ยจะมาให้พวกเราก่อนสองล้านโดสคงฉีดให้หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ก่อนรวมทั้งคุณน้าอสมกันด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่คาดจากราชาโชคก็คือ สิ่งที่พระราชาคือในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสร้างไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คือบริษัทสยามไบโอไซน์คงจะเริ่มผลิตวัคซีนใช้เองเห็นไหม ในที่สุดก็มาอังคารมรณะด้วยเป็นเกษตรมรณะของเก่ามรดกด้วยก็ได้ บางคนเอ่อพวกดาวเอ่อ ดาวมรณะส่งคุณแปลกๆเนี่ยก็จะมีแบบเนี้ย เช่นมรดกเก่าที่ทำไว้นานกลับมาให้คุณบางคนได้ลาภะจากมรณะกลายเป็นแอลกอฮอล์ที่ตุนไว้ที่คิดว่าจะขาดทุนกลายเป็นขายได้ราคาป้าฟองหรือสกิดวันหน้าอย่าไปตุนนะหนูเออ สามจุดสาม วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่แหละที่ทั้งพระราหูจรคือเชื้อโรคเทียมมาตรฐานนิดเพราะถูกทำให้อ่อนแอหมดพลังก็คือวัคซีนนี้เองจะได้แสงจากพระฤหัสบดีจร หรือห้านะคะเอ่อพระราหูจรนั่นเลขแปด เอ่อแล้วก็พระฤหัสบดีจรเลขห้าค่ะเลขห้าฝรั่ง ที่เดินอยู่ในราศีมังกรจะสาดแสงตาม ตามที่โยงนะคะแล้วก็จะให้แสงถึงดาวประจำชีพเมือง ที่คือพระอังคารกาลกินีจรมาตรฐานประ เกษตรที่ราศีพฤษภ นะคะ แล้วจะได้แสงกัน แสงจากพฤหัสบดี คือวิทยาศาสตร์การแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ระบบสาธารณสุขไปด้วยสาดแสงคุ้มไปถึง ก็คือได้วัคซีน ป้าฟองอ่านแบบกำปั้นทุบดินอย่างนี้แหละ นี่คือลีลาของการเริ่มจะได้วัคซีนในการดูแลรักษาคนในเมือง ป้องกันมากกว่าไม่ใช่รักษานะรักษาเราก็ทำได้ดีแล้ว ป้องกันคนในเมืองเริ่มประมาณ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ ส่วนผลจะออกมาอย่างไรเมื่อไหร่นั้น อันที่จริงสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี หรือท่านเจ้าคุณธงชัย สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีโทษค่ะ หรือท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรได้เย้มแย้มไว้ผ่านคุณวันชัยสอนสิริลูกลูกศิษย์ท่านมาบ้างแล้ว ตอนหน้าป้าฟองจะได้แกะหลักโหรตามรอยคำทำนายของท่านเจ้าคุณ อ่านทางนำมาเล่าให้ฟังนะที่นี้เป็นตอนต่อไปนี่ขยายผลจากคำทำนายดวงเมืองนะ อันที่จริงดวงเมืองบอกกรอบใหญ่ไว้แล้ว ทีนี้พอมาลงลึกอย่างเนี้ยป้าฟองก็มาขยายผลในทางการอธิบาย ให้รู้ว่าโหรอยู่ด้วยได้ด้วยหลักโหร โหรไม่ใช่นั่งเทียนอยากทำนายอะไรก็ทำนาย ต้องใช้หลักโหรมาทำนาย ดีก็บอกว่าดี ร้ายก็บอกว่าร้าย เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งไปให้ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่พูดไปพูดมาไม่รู้พูดพศผิดบ้างหรือเปล่า ถ้าผิดมาก็แย้งมานะคะ ย้ำไปให้ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีค่ะ